โปรดใส่ใจสักนิดเพื่อชีวิตชีวา
เฟอร์เมนเต้คอมบูชาน้ำชารสน้ำผึ้ง vinegar สูตรดั้งเดิมและสูตรไลท์ ลักยิ้ม ลูกอมสมุนไพรผสมกระชาย
เอาละค่ะชมเกี่ยวกับเรื่องราวของสมุนไพรไทยที่สามารถดูแลสุขภาพกันไปแล้ว เดี๋ยวช่วงต่อไปเราจะไม่ได้ไปดูแค่ผักแล้วก็ใบอย่างเดียวนะ จะมาดูเรื่องของพืชที่ให้ดอกกันค่ะ เรียกว่าดอกไม้ ถ้าเป็นภาษา ร้านเชฟสมัยนี้เขาก็เรียกว่าเป็น edible flowers หรือว่าดอกไม้ที่สามารถรับประทานได้ ในสมุนไพรเรามีดอกไม้ทานได้เยอะมากๆเลย แล้วก็มีประโยชน์ในการดูแลสุขภาพ จะมีตัวอย่างของดอกไม้ประเภทไหนอย่างไร และมีประโยชน์อย่างไร ไปติดตามได้ช่วงนี้เลยค่ะ
อันสุดท้ายเนี่ยก็คือ มันจะเกิดการอักเสบ ถ้ามาเกิดเมื่อไหร่ที่เราไปเสียเหงื่อเราโหเราหมดแรงตื่นขึ้นมาเมื่อยมาก ก็จะบอกว่าร่างกายเราอักเสบแล้ว เราเลือกสมุนไพรที่มีฤทธิ์ต้านการอักเสบ ก็อยู่ในขมิ้นชัน อยู่ในเถาวัลย์เปรียง ซึ่งเราไปชงเถาวัลย์เปรียงนี่ปลอดภัยมาก เป็นยาบำรุง แล้วก็เป็นตัวที่ทำให้ผิวขาวด้วยนะคะ อันนี้ก็มีการศึกษาเถาวัลย์เปรียงกับผิวนะคะ ทีนี้ตัวหัวข้อที่สามที่เกี่ยวว่าเราต้องกินสารต้านอนุมูลอิสระ สารต้านอนุมูลอิสระอยู่ตรงไหนบ้างที่เราหาง่ายๆ สังเกตไหมคะว่าปีนี้ดอกไม้สีสวยมาก บานเต็มไปหมดเลย เล็บมือนางนี่บานมันเหมือนกับบานแล้วแดงแบบออกดอกมาก แต่สีของดอกไม้เนี่ยมีสาร ที่เขาเรียกว่า secondary metabolite เป็นพฤกษเคมีที่มีประโยชน์ทางยาสูงมาก อย่างฟ้าทะลายโจรมีคนก็บอกว่าเอ๊ะใบฟ้าทะลายโจรมีสารสำคัญสูงที่สุดใช่ไหม ไม่ใช่อยู่ที่ดอก เพราะว่าสารจะถูกสร้างขึ้นมาเพื่อเพื่อป้องกันสิ่งที่คิดว่าสำคัญ และพืชพันธุ์ต่างๆ สิ่งที่สำคัญของเขาเนี่ยก็คือ รังไข่ เพราะรังไข่ของเขาจะเป็นสิ่งที่จะทำให้เผ่าพันธุ์ของเขาดำรงอยู่ เพราะฉะนั้นกลีบดอกไม้เนี่ยจะมีสารสำคัญที่สามารถที่จะปกป้องสู้กับแดด เพราะฉะนั้นครั้งเนี้ยเราต้องการสู้กับความร้อนและแดดด้วยมากินดอกไม้กันเถอะนะคะ ดอกไม้ทุกอย่างกินได้เกือบทั้งหมด ยกเว้นว่าบางอันนะคะที่จะต้องมีการลวกก่อน อย่างอะไรที่มียางเนี่ย ต้องล้างแล้วทิ้งให้แห้งอย่ากินสด ตัวนี้กินได้ชุบแป้งทอดอร่อย และเป็นตัวบำรุงเลือด เอาทำเป็นชาชงก็ได้นะคะ กลีบดอกไม้นะคะ กลีบดอกไม้ทุกอันนะคะ กินได้หมดเลย ที่เอามาเนี่ยกินได้หมดเลยนะคะ ดาวเรืองเนี่ยอาจจะไม่ค่อยอร่อย แต่บางคนก็ใส่ข้าวยำได้ แต่ดอกตูมของดาวเรือง ดาวกระจาย กินได้ กลีบทานตะวันก็กินได้ กลีบของพุทธรักษาก็กินได้นะคะ ทั้งหมดเนี่ย ล้างมาแล้ว เอาไปจิ้มน้ำพริก เอาไปใส่ในข้าวยำ เอาไปใส่ในสลัด ได้หมดเลยนะคะ กลีบบัวสายนะคะ ก็สามารถเอาไปทำอาหารได้นะคะ แล้วก็อย่าไป กินเกสรนะคะ ต้องตูมๆถึงจะกินได้ตอนที่เขาแม่นเด็ดเขาออกก่อนเพราะว่ามันจะขม ดอกเฟื่องฟ้าเนี่ยก็กินกับส้มตำได้นะคะ ถ้าเกิดว่าดอกยังตูมอยู่ เอ่อ ข้างในยังตูมอยู่เนี่ยกินได้มันไม่ค่อยขมมาก เราก็ลองดูนะ กุหลาบทุกอย่างกินได้ กลีบกุหลาบใส่ในยำ เราไปกินเอาไปใส่ทั้งหอมทั้งอร่อยนะคะ ชุบแป้งทอดเนี่ยเป็นของธรรมดาเลย นี่จะเผ็ดไปนิดนึง แต่ถ้าเกิดเอาไปชุบแป้งทอดเนี่ย ก็อร่อย ดอกขิงข่าทุกอย่างกินได้ กินสดก็ได้นะคะ แต่บางช่วงก็อาจจะเผ็ดไป อยากไปเราก็เลือกจังหวะที่เหมาะสมนะคะ อย่างกุหลาบเนี่ยก็มีข้อมูลในการ เป็นยาพวกต้านมะเร็ง ต้านอนุมูลอิสระ แล้วก็คลายเครียดนะคะ แล้วก็กินกุหลาบก็ได้นะคะ จริงๆเขาคำว่าข้าวแช่เนี่ยมันจะมีกลิ่นหอม สมัยก่อนเนี่ยดอกกระดังงา ดอกแก้ว กลีบบัวหลวง อดอกมณฑาพวกนี้จะลอยน้ำเพื่อดื่ม ให้ชื่นใจในหน้าร้อน เดี๋ยวนี้จะเห็นแค่มะลินะคะ แต่มะลิเนี่ยเราไม่แนะนำให้เอามากินเท่าไหร่ เพราะมะลิเนี่ย เขาจะ ทำให้หลับ อาจจะไม่ ไม่ ไม่แนะนำให้กินเยอะเกินไป กินได้นิดๆนะคะ เราก็เลยไม่ได้เอามา เอ่อ มาโชว์นะคะ เข็มเนี่ย เข็มอโศก กินได้หมดเลย เอากินจะกินสดชุบแป้งทอด ลวกกินได้ทั้งหมดเลยค่ะ อัญชันบางทีเอาไปลวกแล้วปรากฏว่าสีตก <laughs> คือเอาไปลวกแล้วชาวบ้านเขาสีเลอะเทอะหมดไม่น่ากินนะคะ อัญชันก็จะจะใส่ในปอ วันนี้เขาทำปอเปี๊ยะให้กินไหมคะ อาจจะยัง วันนี้จะอาจจะยังไม่ทันนะคะ เราจะมี เราทดลองในตำรับอาหารว่าทำยังไงกินได้บ้าง เพราะสมัยก่อนมันอาหารส่วนใหญ่คือน้ำพริก จิ้มน้ำพริกแล้วก็ เอาไปชุบแป้งทอด จิ้มกับซีอิ๊วหรือน้ำจิ้มสามรส วันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่สดๆร้อนๆแล้วหนังสือยังไม่เสร็จนะคะ ถ้าหนังสือเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวต้อมจะส่งข่าวไป แล้ววันนี้ต้อมเอาดอกไม้มาฝากค่ะ ขอบคุณค่ะ
มาคนที่เข้าใจห่วงใยดูแลสุขภาพกายด้วยหัวใจ ด้วยแนวคิดใหม่แบ่งปันให้คนทุกคนโปรดใส่ใจสักนิดชีวิตนั้นมีความหมายโปรดใส่ใจสักนิด
โอ้โหแบบว่ามีความสุขมากเลยเบิกบานมากเลยครับโอ้โหทุกคนเนี่ยแบบว่ารักกันเหมือนพี่น้องมีความสุขมากเลยครับได้เพื่อนใหม่เยอะครับ
สนุกค่ะ ได้ความรู้ดีมากเลยมาวันนี้นะ อย่างน้อยสมุนไพรหลาย ๆ ตัวที่เราไม่เคยรู้ก็ได้รู้ทำให้อยากกินดอกไม้ <laughs> เออมาทำน้ำมันหอม สนุกดีค่ะ ทำผิดทำถูกไปเรื่อยๆ
ประทับใจทุกครั้งเลย พอคุณหญิงจัดก็อยากมาค่ะ แล้วเพื่อนๆเขาก็มากัน เราก็เลยมาด้วยเพราะว่าสนุกสนานเฮฮาเป็นกันเอง ประทับใจหลายอย่างมากอะนะคะ ตัวอย่างเช่น นวดนวดตัวดีมากเลย เพราะว่าเขาใช้แพทย์แผนไทยนะคะ แล้วก็อาหารก็อร่อยมาก อากาศก็ดีเพื่อนก็ดีที่มานะคะ ทุกอย่างดีหมดเลย
ครัวไทยโบราณนะคะมีสรรพสิ่งที่เป็นยาอยู่ใน สถานที่ที่ใช้ปรุงอาหาร ครัวไทยสมัยใหม่ก็สามารถทำแบบนั้นได้เหมือนกันค่ะ เพราะว่าเราก็มีเครื่องปรุงไม่ว่าจะเป็นหอมกะปิ น้ำปลา น้ำตาลอะไรต่างๆ เราสามารถคัดสรรของที่เป็นวัตถุดิบที่เป็นคุณภาพดี เพื่อให้อาหารที่เราทานในแต่ละมื้อกลายเป็นยาได้เหมือนกัน และนี่คือทั้งหมดที่เราพยายามนำเสนอในกิจกรรมสุขภาพดีด้วยวิถีธรรมชาติ รวมถึงในรายการชีวิตชีวาด้วยค่ะ วันนี้ต้องขอบพระคุณมากๆนะคะสำหรับผู้ที่ให้การสนับสนุนการจัดกิจกรรมครั้งนี้ ขอบพระคุณศูนย์การเรียนรู้สมุนไพรและภูมิปัญญาสุขภาพ ก็คือภูมิภูเบศรภายใต้การดูแลของโรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรขอบคุณสำหรับ ซี พี แรม นะคะ ส่งอาหารอร่อยๆ มาดูแลนะคะ แฟนๆ รายการชีวิตชีวาตลอดการเดินทางเลย ไม่ว่าจะเป็น วี จี for Love นะคะ ซึ่งเป็นอาหาร plant based เรียกว่าเป็นอาหารในอนาคตที่ลดละเนื้อสัตว์ลง แล้วก็ใช้โปรตีนสกัดที่มีประโยชน์ในการดูแลสุขภาพด้วย รวมถึงอาหาร Creator นะสำหรับคนที่ยังอยากทานเนื้อสัตว์อยู่ แต่เป็นอาหารที่ย่อยง่าย เรียกว่าการปรุงรสเนี่ยไม่หวานจัดไม่เค็มจัด แต่ว่ายังรสชาติอร่อย ซึ่งทำได้โอ้โห น่าประทับใจมากๆเลย ขอบคุณจริงๆสำหรับ Creator ด้วยนะคะ และนี่คือทั้งหมดของรายการชีวิตชีวาในสัปดาห์นี้ค่ะ วันนี้ดิฉันสิริบูรณัฐพันธ์ลาท่านผู้ชมกันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สัปดาห์หน้าสำหรับคนที่มีภาวะโรคอ้วน น้ำหนักเกิน มีวิธีแก้ไขอย่างไร ห้ามพลาดนะคะ